สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับหมูนะครับช่องหนึ่งเก้าแปดเก้านะครับ เวลานี้นะครับก็ได้ต่อแถวเข้าคิวจ่ายเงินค่าข้ามสะพานนะครับผม เอาหางไปตัดนะครับเอาตู้เปล่าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอ ใส่ของกลับมานะครับผม ไป ไปกันเลยครับ ได้จ่ายเงินค่าข้ามสะพานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตามกันไปครับผม ไปตัดตู้เปล่านะครับแล้วก็ มีรถหัวเปล่านะครับผมไปรับตู้หนักกลับนะครับผม อันนี้ก็ เริ่มได้ทยอยเริ่มได้ข้ามครับ เริ่มได้วิ่งงานครับ จากรองาน เดือนกว่าครับผมไม่มีงานเดือนกว่า ตอนนี้ก็ ตอนนี้ยังอยู่ฝั่งไทยนะครับผมฝั่งเราวิ่ง ชิดด้านซ้ายนะครับผมต้อง กลับรถนะครับเป็นวงเวียนกลับรถ ของ ฝั่งไทยนะครับ เชียงของเนี่ยกลับฝั่งไทยนะครับผมนครพนม กลับที่ ฝั่ง ท่าแขกนะครับ ยังอยู่ฝั่งไทยอยู่นะครับ ครับ ป้ายหลักกิโลก็จะมีหลวงน้ำทานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับผมบ่อเต็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลคุนหมิงแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ คุนหมิงระยะทางพอกับ ไป ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองเลยนะครับผม แปดร้อยเก้าสิบกิโลครับ ระยะทางพอกันนะครับแต่ ทางฝั่งสปป.ลาวน่าจะ วิ่งยากกว่านะครับผม เพราะเขาเยอะนะครับ แต่หลวงน้ำทาหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนี่ใช้เวลาพอสมควรครับ หกเจ็ดชั่วโมงได้มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะประมาณนี้ครับ บรรยากาศดีมากครับผม เย็นสบายนะครับผมไม่มีแดด โอเคครับผมเดี๋ยวข้ามไปถึงก็ไปยื่นเอกสารชิปปิ้งนะครับ ทำ ใบผ่าน แล้วก็ขึ้นไปตัดหางนะครับ ที่เห็นลานรถบรรทุกตรงนู้นนะครับขวามือ นั่นคือลานตัดหางนะครับลานดินนะครับ เราต้องวนขึ้นไปนะครับ โอ้รถเริ่มเยอะนะครับรถตู้เย็นเริ่มเยอะครับ เริ่มได้วิ่งนะครับ โอเคครับผมเราไปเจอกันที่ลานตัดหางนะครับ เวลานี้ผมก็ได้ตัด หางที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอรถ ลาวมารับหางนะครับผมตอนนี้รถลาวยังไม่มาเลยครับ ตัดหางเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอรถลาวมาแล้วก็ดึงหางออกนะครับ นี่ เพิ่งล้างหางเมื่อเช้าเลยนะครับเนี่ย เงาวับครับ ก็เดี๋ยวจะบอกเขาบอกว่า อ่า ขับเบาๆหน่อยครับมันยับมันยังหน่อยสงสารหางนะครับ ก็ถ้าเจอ ฝุ่นเจออะไรก็จะให้เขาหลบหน่อย พอไปทีไรก็หางแดงกลับมาทุกรอบครับ ตู้เปล่านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวรอรถลาวมาเดี๋ยวก็ เราก็จะได้กลับข้ามไทยนะครับผม กันเลยครับ ตอนนี้รถลาวก็ได้มาถึงแล้วนะครับ กำลังถอยเข้ามาเสียบหางนะครับผม นี่ แล้วก็ มาคอยดู ให้เขานะครับ บางทีบางครั้งก็สูงกว่าบางครั้งก็ต่ำกว่านะครับ คันนี้ต่ำกว่านะครับเดี๋ยวผมปั่นหางให้เขาก่อนนะครับผม ตอนนี้พอได้ต่อหางเสร็จนะครับ อ่าก็ต้องมีการทำการเช็คตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรารับตู้หนักมาหรือเราเอาตู้เปล่ามาคืน ก็ต่างฝ่ายก็ต้องต่างเช็คตู้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่เสื้อเสียบเครื่องปั่นนะครับ นะครับฝั่งนี้เขาก็เช็คตู้นะครับ แล้วตู้ทุกครั้งต้องเช็คนะครับ ยังโอเคไหม โอเคนะ